เข้ามาแล้วขอคนละไลค์ละแชร์ในเด้อค่ะเด้อ ทางช่องสิอยู่ได้ก็อาศัยพี่น้องเด้อค่ะเด้อ ค่ะ เอาไปตามแนวทางนำบริเวณรอบๆค่ะ เดี๋ยวค่อยไปนี่เนาะค่ะเนาะ สระเป็นบ่อเป็นสระอยู่ทางด้านโน้นนะคะ ค่ะ เป็นไดสวมมันบ่ว่าหันค่ะ
หมานอยู่ค่ะ
มัน <laughs> โอ้ย ผ้าหนีบผ้าขอมือ เจ็บขอมือ ไปพาเลยบ่ได้ นั่นพัก ค่ะ พักเงา
นั่นละ
ค่ะ นี่เคยให้นะคะ ที่อ่างน้ำมนต์ เคยให้นะคะ มาเบิ่งเด้อพี่น้องมานำกันค่ะ อ่างน้ำมนต์
เอาสั่งใส่ถังให้แล้วนะ โอ้ข่อยลืม
อืม
ว่าสิว่าสิอุดหนุนซิมของเราจากอัน เจตีเราได้ลืม กินไหม กินเลย กินมึงกันนะมันเป็นไง
อืม สวยนะคะ สวยสวยสถานที่รอบๆสวยเด้อพี่น้อง ค่ะ อ่า ไปตามด้วยกันเด้อพี่น้องค่ะ ค่ะ
ก็เฮ็ดเก่งอยู่นะแต่ว่าเราฮอบ่ทันเป็น แม่น โอ้สลัดหน่อยดีเอาคนละครึ่ง สลับนี่อีหยังคืออีหยังก่อน
ไม่ยังเน็ต
เออน้อง
ไป มันจะหนังหนังตอนแล้วไม่แสบ
แซนด์วิชติ อ๋อ
ช่องไหนแม่
ป้าทิพย์ Channel ค่ะ
อิหยังก่อน
ป้าทิพย์ Channel
โอ้
มาถ่ายเรื่อยอยู่เด้ค่ะ
แม่อยู่ประจำได้อยู่แต่ก็ลืม
ค่ะ มาถ่าย
มาทำเนี่ย
มื้อนี้มาค่ำ <laughs> ใกล้ตุลาตุลังแนวอื่นอยู่ค่ะ มาค่ำมื้อนี้ล่ะมาเอาแขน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 ค่ะ
ก็พอได้อยู่ค่ะแม่ผู้มาก็มาหลายอยู่ผู้ก็เจ้าถือรางวัลเลขไทยเลขอันไอ้สองสามจังซี่แม่
เจ้ อืม
สามสี่บุเขาเจ้าก็ได้อยู่
ค่ะ
ค่ะ คนถือหลายอยู่สองสามว่าหั่นนี่
โอ้
ค่ะ
ถือหลายอยู่
ถือหลายอยู่
ค่ะ
ก็ใครอยู่ผู้เขาเจ้ามาเขาเจ้าก็ได้
อืมโอ้ยเสียดายว่าซั่นไปบ้าน
เกือบทุกคน เป็นหยัง
เจ็บอย่างเมื่อคืนปู
เป็นอีหยัง
มันเป็นเอ็นเป็นอะไรบัดนี้ก็ช่วงหนึงหันเข้ามีปัญหายิ่งอากาศเย็น ไปบ่ได้ จนว่า
เพราะว่ากินของสวยมาดี
ไปเอาแคลเซียมมากินกล่องหนึ่งสามพัน
อายุมื้อนี้
กับไปอีหยังไอ้
เนาะ คันแม่นคันแม่นเมียบ่มาบ่กินเขา
ไอ้
เขาบ่มีเขามาซอยมันสิได้พอคืนนึงบ่
แต่ยังว่านั่นล่ะ
นั่นล่ะโอ้เสียดายแฮง
นี่ละมาโลดเพิ่นแฮง <laughs> เพิ่นถือหลายอยู่
เมื่อเด้อครับบัดนี้ครับ
จ้าค่ะค่ะ
อ่างน้ำมนต์ <laughs> โอ้ยมาแต่ทางไหนนอนนั่นนะคะ
เพิ่นเพิ่นซักเพิ่นซักตัว
ค่ะค่ะ
โอ้
เอาโชคเอาลาภ
บ่เพิ่นเพิ่นเพิ่นเป็นช่างซัก
ค่ะอ๋อค่ะ
ซักอันนั้นซักอันนี้แม่
อืมค่ะ นี่เพิ่นเคยให้โชคอ่างน้ำมนต์อาจสิเป็น เอ่อวันที่ยี่สิบแปดเนาะค่ะเนาะสิบห้าค่ำเฮือเนี่ย วันพระต่อไปค่ะ นี่ค่ะเพิ่นเฮ็ดอ่างน้ำมนต์ให้โชคเด้อค่ะโชคค่ะ ที่อ่างน้ำมนต์ให้โชคนะคะ อืม เบิ่งเด้อพี่น้องอ่างน้ำมนต์ให้โชคเด้อค่ะ อ่างน้ำมนต์ให้โชคตรงนี้นะคะ มาประจำเลยนะคะ จะทำวันพระนะคะ วันพระเพิ่นสิเฮ็ดนะคะ นี่ เห็นมื้อนี้ เอะคือจังบ่ทันได้เห็นหนอ สงสัยเพิ่นบ่ทันเฮ็ดมื้อนี้ค่ะ อืม อ่ะรอเนาะค่ะเนาะ พิมพ์คำว่ารอนะคะ ค่ะ พิมพ์คำว่ารอค่ะ แนวทางโชคลาภเนาะค่ะ อามาได้เด้อผู้ใดมา อ่า ทางดวงทางโชควาสนาก็มาได้ค่ะ ที่วังพญานาคนะคะ ปู่นาคาย่านาคี ปู่ศรีสุโธย่าศรีปทุมมานะคะ มาได้เด้อพี่น้องเลยค่ะ มาได้มาได้ค่ะ ข้าเจ้าได้โชคได้หมานหลาย ค่ะงวดบ้างหันนะคะที่ผ่านมาน่ะ เพิ่นได้โชคได้ลาภหลาย ค่ะ อืม โอ้งามเด้อพี่น้องเอ้ยมาเด้อพี่น้อง ค่ะ อย่าลืมเด้อค่ะพี่น้องเอ้ยมา ค่ะสวยงามมากค่ะ สวยงามมากมาเสี่ยงดวงมาขอโชคขอลาภได้เลยค่ะ เอาฝากทางช่องเด้อทางช่องที่อยู่ใดก็ขอ กำลังใจจากพี่น้องเนาะค่ะเนาะ ค่ะป้าทิพย์ Channel ค่ะตามแนวทางให้อีกคือเก่าล่ะค่ะ ตามแนวทางให้อีกเหมือนเดิมนะคะ อืม อุทยาน พุทธอุทยานเจ้าปู่ศรีสุทโธ ย่าศรีปทุมมา เด้อพี่น้องค่ะ ป้าทิพย์ Channel เด้อค่ะช่องป้าทิพย์ Channel กำลังไลฟ์สดนะคะ ค่ะ สวยงามมากนะคะ ป้าทิพย์เห็นบางคนไป นู่นไปทางผ่านไปไปถาม นะคะ มันมาถึง นะคะใครจะมา ก็อยู่จังหวัดร้อยเอ็ดนะคะอำเภอขึ้นอำเภอบ้านบัวป่า เข้ามาจะถึงวัดปทุมคงคา แล้วก็ เลี้ยวเข้ามา ตรงข้างวัดปทุมคงคามาถึงถ้าหากมาจากถนนใหญ่ ก็เลี้ยวซ้ายเข้ามาจะมีป้ายบอกนะคะ เข้ามาไม่ไกลนะคะเข้ามาไม่ไกล ค่ะไม่ไกลหรอกนะคะจากเมืองสวงมาจากร้อยเอ็ดมาเมืองสวงเมืองสวงมา ผ่านมาอีกมาถึง อบตกกกุงนะคะเทศบาลกกกุง เลยเทศบาลกกกุงมานิดเดียวนะคะก็จะถึงบ้านบัวป่า นะคะบ้านบัวป่าแล้วก็ อืม มันจะมีอ่า เลี้ยวซ้ายออกมานะคะตรงตรงตรงทางแยกมันจะยูเทิร์นมีอะไรก็ต้องระวังนะคะความปลอดภัยตรงนั้นนะคะ มันยังป้ายยังไม่ชัดเจนนะคะ ก็จอดถามเขาก่อนก็ได้นะคะ เข้ามาจะอยู่ทางซ้ายนะคะถ้ามาจากเมืองสวงถ้ามาจากทาง สุวรรณภูมิอำเภอสุวรรณภูมิหรือว่าปั๊มปตทบ้านดอกไม้ นะคะออกจากสุวรรณภูมิมาจะตรงไปเกษตรนะคะตรงสามแยกนั้นไฟแดง ถ้าตรงไปไปอำเภอเกษตรถ้าเลี้ยวขวาขึ้นมาจะมาเมืองสวง นะคะ เลี้ยววังพญานาคก็มาถึงบ้านบัวป่าจะมีโรงไฟฟ้านะคะไฟฟ้านะคะ นั่นแหละ ก่อนแล้วก็มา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 ถึงมีมันจะเลี้ยวเข้า อ่าป้ายบอกเข้าไปบ้านหัวนานะคะ บ้านหัวนาแต่เข้ามานะมันจะมีวัดอยู่ทางขวามือเลี้ยวซ้ายนะคะ จะมีศาลรูปช้างใหญ่นะคะสองตัวแล้วเลี้ยวซ้ายเข้ามานะคะอันนี้คือ ที่ตั้งนะคะ ปู่นาคาย่านาคีนะคะ พุทธอุทยานเจ้าปู่ศรีสุโธนะคะ เลี้ยวซ้ายเข้ามา ไม่ไกลนะคะ ป้ายบอกว่าไปหัวนาตรงนั้นเลยค่ะไปบ้านหัวนา ลงจุดบ้านบัวป่านะคะ บ้านบัวป่า ฝั่งทางนู้นจะลงไปบ้านคูเมืองนะคะ มาทางซ้ายก็จะไปบ้านหัวนา นะคะ นี่คือจุดนะคะ จุดพิกัด นะคะ พุทธ อุทยานเจ้าปู่ศรีสุโธ นะคะ น่ามาเที่ยวมากนะคะน่ามากราบไหว้มานะคะ ศรัทธา มาเสริมดวงมาอะไรก็ได้นะคะตรงนี้มีที่เสริมเสริมดวงด้วย นะคะ มีที่เสริมดวงนะคะ เดี๋ยว นะคะ ใครอยากจะเสริมดวงก็มาได้นะคะ ได้โชคได้ลาภด้วยนะคะ ได้โชคหยิบจับลอตเตอรี่นะคะ ท้ายลอตเตอรี่นะคะ สองตัวสามตัว นะคะ คนได้กันเยอะนะคะ ได้หลายพี่น้องได้หลายนะคะ <coughs> งวดที่แล้วผ่านมา สิบหก มกราหกแปดงวดว่างหัน เพิ่นถือหลายพนาสัมผัสไปเมื่อกี้นี่ค่ะ สัมผัสเพิ่นบิดไปเมื่อกี้นี่ได้หลาย ค่ะเขาเจ้าถือหลายว่าสันถือลอตเตอรี่ท้ายลอตเตอรี่สามตัว นะคะ ท้ายรางวัลที่หนึ่งก็มี นะคะ เพราะกันได้หลายว่าสันเขาเจ้าถือหลาย ป้าทิพย์ก็ปวด ผ่าตัดข้อมือก็พักอยู่เลย เคยมาถ่ายป้าทิพย์ก็มาถ่ายนะคะมาเรื่อยละค่ะ ช่วงหน้าฝนตอนนั้นโอ้ยังไม่ลงหินคุกก็มาลำบากนะคะ หินแดงธรรมดามันก็ เละๆถ้าฝนตกก็เข้ามาลำบากอยู่ ถ้าแล้งก็ เป็นฝุ่นบ้างตอนนี้ลงหินคุกแล้วค่ะเข้ามาสบายเลย นะคะหนทาง ถนนเข้ามาสบายเลยเข้ามาสบายเลยพี่น้องค่ะ ค่ะ เป็นลงหินคุกต่างบุญบารมีก็มาเด้อค่ะเด้อ เป็นความเชื่อส่วนบุคคลนะคะ เป็นเพียงแนวทางเท่านั้นนะคะ โปรดใช้วิจารณญาณในการรับชมด้วยค่ะเด้อพี่น้อง บ่ได้ให้หลงงมงาย ไม่ใช่ว่าหลงงมงายนะคะ อืม ไม่ได้ให้หลงงมงาย มาเที่ยวได้ เปิดหูเปิดตา ได้โชคได้ลาภ อ่า มาเสริมบารมีได้นะคะ มาทำบุญ อืม โชคดีเด้อพี่น้อง อืม อ่า ท่านผู้ชมทุกๆท่านเนาะค่ะเนาะ ค่ะ ป้าทิพย์ Channel ค่ะ ก็ได้มาหมู่ เดี๋ยวสิเขาไปขอ ไปกราบไปไหว้เพิ่นก่อนค่ะ
คันคือคันคืออันออกสองซีเด้อเลยเป็นแสนนะเพราะว่าซื้อในระบบพันเงิน อืม
รู้ว่าการสื่ออะไร
อาจารย์เพิ่นฝันเด้สามสองสามสองห้าสามสองเก้าเพิ่นฝัน ก็เลยได้
ออกออกสองสามเนาะ
ค่ะออกสองสาม
โอ้
สรุปว่า
วันนี้ฝันอีกไป ต้องหวดไปค่ะ
คุณต้องหายาย่างหาสิบบาทถูกบ่
อืม พอท่านในตองหวดค่ะ เอามือได้เพิ่นนั่นน้ำมนต์เนาะค่ะ อ่างน้ำมนต์ไหมค่ะ
บ่รู้คือกันค่ะแล้วแต่เพิ่นนั่นสิไหมคะ
แล้วแต่เพิ่น
ตอนนี้แจกหลาย
วันพระ บ่ วันพระคือใกล้ๆมือ
ใกล้มือบ่ล่ะค่ะค่ะเบิ่งในเพจเอา
ในเพจ นี่ พุทธอุทยานตะกี้มีในเพจในนี่อยู่กันนี่ ค่ะ อืม อืม เดี๋ยวสิเดี๋ยวมาอีกอยู่ มาตามแนวทางอีกอยู่ เสียง ดังฟังชัดหรือเปล่าหรือเสียงคอยปฏิบ่ได้ติดไมค์ค่ะ บ่ได้ติดไมค์ บ่ได้ใส่ไมค์ ค่ะ ถือว่าเสียงบ่มีเสียงดังรบกวนก็เลยบ่ติดไมค์
ไอ้ปุ๋ยใส่ละขยะแม่
ค่ะ ค่ะ อ๋อ
นกอันม้ามันสิขวมนะ
ค่ะ เอาอย่าลืมเด้อค่ะเด้อคอมเมนต์เข้ามานำเป็นยังไงค่ะ คอมเมนต์เข้ามาด้วยนะคะ
อ้าวปิดและติ
ขอคนอะไรละแค่เด้อพี่น้อง
ฮะเอาสวดเขาเลยมันบ่มีเทียนอีกามันบ่นี่
<laughs>
แต่อีกามันก็สวดอยู่ เอากล้วยไปนั่นไง อีกาสิจิก
ขอให้พี่น้องนะคะ โชคดีทุกๆท่านค่ะ โชคดีมีชัย
น่าจะเก่ามาแล้วยกหัวนั้นเด้อ
สุขภาพแข็งแรงนะคะ ทั่วหน้ากันทุกผู้ทุกคน สำหรับคลิปนี้นะคะป้าทิพย์ Channel ขอบคุณด้วยค่ะเด้อค่ะ ขอบคุณมากค่ะ โชคดีค่ะ เฮงๆปังๆกันทุกผู้คนสุขภาพด้วยสุขภาพด้วยทรัพย์ด้วยสินเงินทอง ทุกสิ่งทุกอย่างรวยสิ่งดีๆเข้ามาในชีวิตในครอบครัว ค่ะสำหรับคลิปนี้สวัสดีค่ะ